แม่ร้องจัสตินเป็นคอรัสไทเกอร์เต้นโอเคไหม เนี่ยนะคอรัสทำอย่าง เด็กใหม่เด็กใหม่ฟังก่อนคอรัสทำอย่างนี้ อ่ะไทเกอร์เริ่มเต้นเลย เต้นดีๆแดนเซอร์อ่ะเต้นดีๆอย่าใส่อารมณ์ ฉันชื่อเธอ แต่แล้วฉันลืมยัง มันให้แม่ร้องให้เสร็จก่อน ฉันชื่อเธอ แต่แล้วฉันเหลืออะไร ฉันรอฉันได้อะไร เธอเคยจะนึกถึงฉันบ้างไหม คนที่รอ ให้ฉันรอแล้วได้อะไรให้ฉันรอ ของมือปีใหม่ โอ้ยไม่ไหวอ่ะเธอเคยจะนึกถึงฉันบ้างไหม คนที่รอ